สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่วัดวังหินครับ บ้านวังหินตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดโคราชครับพี่น้องครับนครราชสีมาครับ เออเอากระยับใจไก่ที่เจ้าหลังจากที่เรานอนหม้องนั้นมาพี่น้อง
มันเรือลมก็พัดมาที่แบบ
หม้องรถอันคันเขียวจอด
ถามด้วยสิคะ
เรานอนหม้องนั้นล่ะรถพอหยุด
สิผากเนี่ยกับผากต้นที่สิผากบ่ได้บ่
อืม ตอนนี้เพิ่นกำลังจัด
ไอ้ไอ้ฮอดไอ้ไอ้ไปเยี่ยวยังอยู่ไหนคนเดียวฮะอู้ยเหี่ยวยาขนาดมาเอาเว้ย
เพิ่นก็ไปจอด
เดี๋ยวผมมีเถียง
เอ้าห้องน้ำบ่ล่ะเนี่ยนั่น
ไม่เมียน
พร้อมหม้องอาบน้ำแล้ว
เนี่ยน่ะ
บ่เราสิอาบเราสิอาบแบบ
ยอมนั่น
outdoor ว้ายแจ๋วเลยมื้อแลงนี่
นั่นแหละมาให้ทำหน่อย
ถอดโสร่งอาบเลยครับ คนก็หลายบัดนี้เนาะ แบบคนเห็นหลายก็ดีใจ
ที่สิกาแก่ปานน่ะ
ดีใจพอดีเราอาบน้ำถอดโสร่ง
เอาอย่างก็ใครอยากจะคนเจ็บ
โอ้ยตื่นมาก็ให้โลดกูละเมื่อยนำเจ้าของ เอ้าคือไปหารถจั่งซั้น โอ้
ถ้าไม่จบพยายามใช่ว่าเราตื่นเนี่ย
กินข้าวแล้วบ่แม่
ค่ะเบิ่งจอเบิ่งผู้เฒ่ามาได้แม่
ผมก็ตื่นพี่น้องเอ้ยนอนนอนดีคักโอ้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 เบิ่งเพิ่นเพิ่นสิถอยรถนี่สุดยอดเลย รถหลายก็หลายหลายรถหมอลำก็ได้จักแม่นหลายให้หลายคักอืมทางพู้นเป็นหยังทางพู้นก็จวดลิเกบ่บ่แม่นหรือจั่งใดนี่ครับ พื้นที่ลานครับมื้อนี้ครับ กว้างครับ เป็นลานปูนเนาะมื้อนี้เนาะดีดีร้อนคักนี่ โอ้รถมาเบิดแล้วตัวนี้แหมบ่ทันได้เที่ยงเลยยังไม่เที่ยงเลย ยังไม่เที่ยงเลย
ข้าวยังอ่ะ
ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
แล้วโรงทานอยู่ตรงไหน
ลงครัว ที่ใต้ตึกใต้วัดใต้ศาลาวัดอ่ะ
อ๋อ
แรงแกงส้มกำลังออกมาเลยเนี่ย
เนี่ยเฉียบเลย
เออ
โอ้
อ่าปฏิเลยแม่งกะลายสีก็คอย
อ้าว ปกติเขาต้องมาจอดตรงนี้ พ่อใหญ่กรรชัยไปจอดไหนเอ่ย โอ้ตรงนี้ก็นอนได้
ก็ยัง เออได้นู่นเลยเขาเตรียมวัวรอไว้เลย
โอ้ มันเป็นไอ้นี่นะ
เออ
ไอ้ที่จัด แซ่บบ่แซ่บบ่ขอบคุณคันเนี่ยโอ้สิได้ไปแล้วล่ะบัด
ลงครัวมีตอนนี้แกงส้มกำลังออก ฮะ แกงส้ม
นี่ห้องน้ำโอ้มีฮอดห้องน้ำฮะบ่ได้ยินสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอ้
อ่าห้าขวบค่ะ
เราก็ตื่นเด้อแม่ครับ ขี้ตาบ่ทันได้เช็ดอยู่ออกอยู่นี่
อัน
ฮะ
น้องหาขวบ
พี่เบิร์ด
ห้าขวบ
พี่บาส
กำลังเว้ากำลังเว้า
พี่บาส
พี่บาส
เก่ง
โอ้
พี่บาสกับพี่อะไรนะ
ของเบิร์ดพี่เบียร์
พี่เบียร์พี่เบียร์
สงสัยเพิ่นสิมักเบิดแต่เพิ่นหันหน้าไปหาเบิดอย่างเดียวเลย
ป้าพาดูจ้าเลยได้รู้จักกับป้า
อ๋อ
ตัวบอกเออ
ได้เรียนไหมเนี่ย
บอกเออ
เรียนอยู่อนุบาลไหนแล้วครับ
โอ้บ่อี
บอกไป
อนุบาลสองอยู่
โอ้
อนุบาลสองอยู่เลยเหรอ
ฮะ
ใช่
อนุบาลสอง
อนุบาลสอง
คือเรียนอนุบาลสอง
ห้าปีแม่นบ่
จ้าห้าปี
อ๋อ
กำลังจะขึ้นอนุบาลสามจ้า
อืม เพิ่นคือไปเร็วกว่าเราเนาะ
เพราะเราอยู่ศูนย์อยู่
ของเรายังบ่รู้เรื่องอยู่
อ่าจักขวบจ้ะ
สักขวบค่ะ
แม่ครับ
สี่
สี่ขวบ
แม่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าก็
สี่สี่ขวบ
แม่ครับ
จะเป็นอนุบาล
เต็ม
แม่ครับ
สอง ครับ
แม่บอกเราสิ
สี่ขวบเต็มต้องเป็นอนุบาลสองปีนี้เทอมนี่นะจ้ะพฤษภาเนี่ย
อืม
แม่ครับ
แสดงว่ามันบ่คือกันเนาะ
บอกคน
แม่น น่าจะบ่คือกัน
คนที่ใส่เสื้อแดงดิ
จ้า
แม่ครับ
ครับ
บอกคนที่ใส่เสื้อแดงหน่อย
ถ้าถ้าสี่ขวบเต็มนี่ต้องได้เข้าแล้วจ้ะปีเนี้ย
แม่ครับ
ครับ
เทอมนี่
บอกที่คนใส่เสื้อแดงหน่อยว่าระวัง
เทอมปีการศึกษาหน้านี่ต้องได้เข้าอนุบาลสองแล้วจ้ะ
ระวังเดิน
เดินบอกพี่สิ
ไป ข้างหลัง
เดินก็บอกสิ
เขาเริ่มรับสมัครแล้วล่ะค่ะตอนนี้
ระวังด้วยนะ ข้างหลังข้างหลังห้องน้ำอะ
อ่า
อย่าเดินไปข้างหลังห้องน้ำครับเพราะว่า
อย่าเดินไปข้างหลังห้องน้ำ
เออ เป็นไรครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอะไร
มีบอกเกอร์บอกเกอร์คือบอกเกอร์
อ๋อ
บอกเกอร์
ขี้
ระวังบอกเกินนะ
ได้ยินไหมอย่าเดินไปนะมืดๆน่ะหลับตาเดินน่ะ
ทำไมเดินมืดๆสวัสดีครับ
ระวังเหยียบ
ฮะ
ทำไมมืดๆเป็นอะไร
จะเป็นอะไรข้างหลัง
คือเว้าเป็นแท้เนาะ
บางห้องมืดอะข้างหลังไม่มีไฟด้วยนะ
อย่าเดินไปข้างหลังห้องน้ำ
เออ
มีบอกเกิดอยู่
เออๆ
น่ะ
บอกเกิด
มีบอกเกิด
ๆเออ บ่คือ
บอกเกิดคืออะไรอ่ะ
บอกเกิดคือบอกกับขี้
เขาขี้
อย่าเดินละเมอไปนะ
แล้วเราเราเรานอนเราละเมอเปล่า
เออ
ไม่
เออ
ไม่
แล้วแล้วเรารู้ได้ไง เราเป็นเด็กที่นี่เหรอ
เทนเป็นคนที่ไหน
เอ๊ะ
บ้านเทนอยู่ที่ไหน
บ้านฉันอยู่พี่ไม้
เอาอันนี้อะไรอ่ะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่พี่หมายดิ
แต่
อันนี้อันนี้คือบ้านอะไร
อันนี้บ้านอะไรนี่
บ้านบ้านบ้านน้องเค
อ๋อ บ้านวัง
เออบ้านหนอง
วังอะไร
หิน
เกีย
มั่วแล้ว
แม่ครับมด
เออ
บ้านวังหิน
เลยอ่ะ
วันนี้เทนจะมาดูอะไรครับ
แม่บังไว้มันหนามด
กำลังบอกเก่ง
เออมด
เออ
น้องกำลังบอกเก่ง
เก่งเก่งเก่งเด็กกำลัง
วันนี้เทนจะมาดูอะไร
อั่น
สาวน้อยอะไร
วันเป็นต้นเพลง
โอ้
เออ
รู้จักสาวน้อยพร้อม
ไอ้นี่นางเอกไงนางเอกนี่
อันนี้พี่อะไรนะ
พี่อะไรนะ
อีพอ
นางเอกหน่อย
ไม่รู้
พี่เบียร์
อ้าวเวลาเขาร้องเพลง
เวลาหยอดเอาเอาเวลาคน
เออ เออ
เรา
อย่าเดินไป
เราจะไป
เที่ย
ไออะไรนะเอียงเกาะโรงทาน
ไปเที่ยวปราสาทหินยังค่ะ
ไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ
ค่ะสามกิโลจ้ะ
สาม
อ๋อเข้าไปในเมืองใช่ไหมเข้าไปในอำเภอใช่ไหม
จ้ะ
อืม
ไปสิ
เชิญเชิญชวนไปเที่ยวปราสาท
สามกิโล
เธอเธอพูดเคย
หินเลย
ค่ะ
มีรถอ่ะ
แต่
มีปราสาทหินที่ไม้
ไม่ใช่
ในอำเภอพิมายไงปราสาทหินพิมาย
มาเร็ว อ๋อปราสาทหิน
ปราสาทหิน
ไปดูไหมล่ะ
ปราสาทหินที่ไม้น่ะ มีแต่เรื่องสมัย
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อน
อ่ะเล่ามาก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเป็นเป็นไกด์นำเที่ยวเราเป็นคนพิมาย
เออ
ไป
เออ
เชิญมาเที่ยวนะ
อ่าเดี๋ยวพาพานางเอกหน่อยไปเด้อเพราะตัวตัวตัวน้องเขาน้อย ตัวพี่เขาน้อยก็เลยนางเอกหน่อย
ขอเชิญไปเที่ยวอะไรบอกก่อน
บอกไปหน่อยเขาจอย
ไปไปเที่ยวปราสาทหิน
เจอภาษา
เออ
ปราสาทหินมีมีแต่เรื่องสมัยก่อน
หิน
โอ
เออ
เอาเรา
เยอะมาก
มีแต่เรื่องสมัย
้
แล้วเราเราต้อง
ก่อน
เล่าประวัติได้พร้อม
เป็นไกด์ได้ป่ะ เราเป็นผู้นำได้ป่ะ
ได้ไหมจีนพาไป
พาไปได้ไหม
เออ
ได้ไหม
ทำไมไม่ได้อ่ะเอา
มีสะพานอะไรด้วยในปราสาทอ่ะ
วานาค
สะพานนาค
ประมาณนาคราช
โอ
โอ
ด้วย
้
้น่าไปเนาะ
อันนี้
มีปางอะไร
อันนี้ห้าขวบเลยนี่โอ้รู้จักเก่ง
ปางอุปทักษ์
มี
เก่ง
ปางพรหมทัศน์แล้วก็
ปางอะไรนะ
อยู่ปออะไรแล้วอนุบาลอะไรเนี่ย
ปางอะไรอีก อนุบาลสอง
วันสอง
โอ้ที่ห้องมีผู้หญิง
ค่ะ
ปางหินแดง
ผู้ชายอะ ฮะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
บอก
เหรอแล้วเรามีแฟนเปล่า
มีแฟนไหม
ไม่มี
ไม่มี
เหรอแล้วครูผู้หญิงครูผู้ชายอะ
ผู้หญิง
อยู่ชั้นล่างชั้นบน
ชื่ออะไร บ้านบ้านคุณครูของเทนน่ะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ขอนแก่น
เฮ้ย
อ๋อที่
อ๋อ
ครู
โอ
คุณครู
ขอนแก่น
ขอนแก่น
เป็นคนขอ้นแก่น
แล้วแล้วเราเรียนอยู่ชั้นล่างชั้นบน
ข้างล่าง
โอ้
แล้วใครอยู่ชั้นบน
ใครอยู่ชั้นบน
ว่าเจน
แม่เจน แม่ก็เป็นครูอยู่อนุบาลสาม
โอ้ โอ้แม่เป็นคุณครูด้วย
อ๋อ
จะถามดิ
แต่แม่ไม่ได้สอนห้องลูกค่ะ
แม่คุณแม่ดุไหม
ถูกไหมอ่ะ
ไม่ดู
ไม่ดู
แล้วน่ารักป่ะ
น่ารัก
สวยไหม
หนูรู้จักไอ้เขาเรียกว่านะ
สวยไหม แม่กับคุณครูเทนน่ะ ใครสวย
ใครสวยกว่า
กูเห็นแต่แม่ตัวอ้วน
โจ้
ครูเทนแต่แม่ตัวอ้วน
ย
โอ้
เก่งอยู่แม่งเด้อ
เดี๋ยว
บ่เข้าขายเลย
ครูประจำอ่านเขาเรียกว่านะครูประจำชั้นชื่ออะไรลูก
กูป้อน
เอ้ย
คุณครูป้อน
ครูครูป้อนเป็นคนจังหวัดอะไร
โอ้
จังหวัดขอนแก่นไง
เอ
ขอนแก่น
เก่งเก่งครับ
อ
อายุห้าขวบสามารถตอบ
จือจือใด
แต่แม่เป็นคน
ตอบตามตอบได้สุดยอดเลย
คนพี่มาย คนโคราช
ใช่
คำขวัญโคราชอะไรเทน
อ่าอ่านะ
คำขวัญจังหวัดนครราชสีมาอะไร เมืองอะไร
มา
เมือง
มัง
เมือง
เมือง
เมืองหญิงอะไรเอาเร็วๆนี่
มาหญิงแดง
เอา
โอ้ยพูดดี
<laughs> หญิงแดง
เออ
เอาเร็วๆเดี๋ยวย่าโมโกรธ
อะไรจะทำให้เป็น
เมืองหญิงกล้านะ
มาไว้
เอาแล้วแล้วเดี๋ยวคนข้างๆนี่คือใคร
โอ้ย
คนนี้เป็นใคร
เออ
เออ
อ่าเลย
คนนี้ใครอ่ะจำ
เอาไม่เอาไม่เอา
เขินเขิน
ไม่ได้แล้ว
เขิน
ป้าอะไร
ติ๊ก
ปาติ๊กปาติ๊กเป็นเป็นอะไรทำงานอะไร
งานที่โรงเรียน
ทำงาน
ภาษา
ทำงานที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน นี่ก็เป็นครูครับ
อ๋อ คุณครูทั้ง
เออ
แต่ว่าเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
คู่ อ๋อนี่มารอเหรอเนี่ย
มาถ่ามา
ค่ะ
เป็น
มารอมารอ
ถ่าแล้ว
FC
บ่พ่อใหญ่กรรชัยไปไส
ตลอดหนูยินมา
ตั้งเวที
นอนหนักของเขา
เอาแล้วรถเราไปจอด
เอาวันนี้ด้วยกัน
แล้วเราจอดอยู่
จ้างไปเขาตั้งเวทีให้ดูดีกว่าไหมไปไปเดี๋ยวพาพานั่งรถไป
เอาติ อ่ะพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ